ตอนนี้
อาราสนุน
กำลังจะเดินทางไปที่ metro นะคะผู้ร่วมทริปของเรา สนุกสนานมาก เดินหา metro นานมาก เพราะ ถามเขาว่า metro อยู่ไหน เขาบอกว่า metro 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 นะฮะหาไม่เจอเนี่ยค่ะ metro ของเรา เราจะเดินทางโอ้ยรถมาแรงค่ะรถมาแรง อย่านำล้อลากมาอินเดีย
ยังไง
ยังไงคะ
ยังไง
โอ้ตกใจไปอีกเนาะ
หรือว่าที่นี่เขา
ตอนนี้เรากำลังเดินทาง นะคะ เดินทางไปที่ไหนคะ ที่พักวันแรกของเรา อ่า ที่นี่ก็จะมีเสียงดนตรีนะคะ เออบีบใส่กันไปเลยมึง เลิศ เออ นกนึกเต็มไปหมด ตอนนี้เรากำลังเดินทางที่จะไปโรงแรม
เราหยิ่งเราไม่ขึ้นรถจ้ะ
เราไม่ขึ้นรถเพราะว่าเรากลัวเสียงแตร เออ เราต้องทำตัวเป็น backpacker ของจริงก็คือต้องเป็น feeling นี้นะคะ ระยะทางประมาณกี่กิโลนะพี่แซม
หกร้อยเมตร
หกร้อยเมตรหืม
หกร้อยเมตรแนวต่ำ
เหมือนมาเดิน พอสวอเลย
ตอนนี้สองร้อยเมตรถึงยัง
ยังไม่ถึงหอบแล้วเนี่ย อ่าที่นี่เขาจะมีการรักสัตว์ด้วยเหมือนบ้านเรา
ขอถามอูว่าไปทางไหนต่อจ้ะ
โอ้ใช่ ประเภทสี่จิตเวชปะเนี่ย
เออเออห้องบริแปดแล้ว
โอ้มึง
มาแล้ว
เออ เออ
อ๋ออันนี้เดินได้ปกติธรรมดาไม่มีรถ
กระเทยผู้ลาก ลากกระเป๋ามา รอมันก่อนไหมรอมันหยุดก่อนไหม เราไปรอตรงนู้นรอตรงนู้น ไม่เดี๋ยวว่ารถฝั่งนี้จะมาปาดเธอ ไปค่ะ อี ฮัลโหล